พระเจ้าทรงถามว่าลูกเอ๋ยปัญหาของเจ้าคืออะไร
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 22 สิงหาคม ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า เยเรมีย์บทที่ 32 ข้อ 17 ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย นี่แน่พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ และด้วยพระหัตถ์ซึ่งเหยียดออกของพระองค์ สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน
ความคิดของเรามักจะมองปัญหาว่ามันใหญ่หรือเล็ก แม้แต่เวลาที่เราอธิษฐานเผื่อคนเจ็บป่วย เราพูดว่าคุณปวดหัวเหรอ ไม่มีปัญหา มาให้เราอธิษฐานรับการหายโรคด้วยกัน แต่พอเป็นโรคมะเร็งเราบอกว่า โอ้ ต้องไปบอกศิษยาภิบาลนะ ให้ท่านอธิษฐานเผื่อดีกว่าเราอธิษฐานกันเอง เรากำลังคิดเอาเองว่า ปวดหัวเป็นปัญหาเล็ก และมะเร็งเป็นปัญหาใหญ่ แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงคิดแบบนั้น ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ไม่มีปัญหาใหญ่สำหรับพระเจ้า ที่จริงแล้ว ยิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่ ยิ่งเป็นปัญหาที่ง่ายสำหรับพระเจ้า ในการเลี้ยงอาหารคน 5,000 คน ใช้เพียงขนมปัง 5 ก้อนในการเลี้ยงฝูงชนจำนวนมหาศาล ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 15 ถึง 21แต่ในการเลี้ยงอาหารคนจำนวนน้อยกว่าคือ 4,000 คน ใช้ขนมปังถึง 7 ก้อน ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อ 32 ถึง 38 ในมุมมองของมนุษย์ การเลี้ยงอาหารคนจำนวนมากกว่า ย่อมต้องใช้ขนมปังจำนวนมากกว่า แต่สำหรับพระเจ้าไม่เป็นอย่างนั้น พระองค์ทรงใช้ขนมปังจำนวนน้อยกว่า เลี้ยงคนจำนวนมากกว่านี่เป็นวิธีที่พระเจ้าบอกให้เรารู้ว่า ปัญหาที่ใหญ่กว่าคือปัญหาที่ง่ายสำหรับพระองค์ เราไม่ได้กำลังบอกว่าปัญหาเล็กๆคือปัญหาที่ยากสำหรับพระเจ้า แต่เป็นเรื่องที่หนุนใจเราอย่างมากเมื่อคิดว่าสำหรับพระเจ้าการรักษามะเร็งเป็นเรื่องที่ง่าย ให้เรามองภาพว่าเมื่อคุณเข้าไปหาพระเจ้าด้วยปัญหาใหญ่ พระเจ้าถามว่าลูกเอ๋ยปัญหาของลูกคืออะไรคุณตอบว่าพระเจ้าปัญหาของข้าพระองค์คือหนี้สินก้อนใหญ่ ไม่ใช่แค่หนี้หลักแสนแต่เป็นหนี้หลักล้าน พระองค์บอกว่าง่ายมากเราจะช่วยเจ้าเรื่องนี้เอง และอีกเหตุการณ์หนึ่ง พระเจ้าทรงถามว่าลูกเอ๋ยปัญหาของเจ้าคืออะไร คุณตอบว่าพระบิดาข้าพระองค์ตกงานและข้าพระองค์หางานใหม่ไม่ได้ ตอนนี้ข้าพระองค์อายุ50กว่าแล้ว และข้าพระองค์ก็ไม่มีคุณสมบัติดีๆในการสมัครงานด้วยพระองค์ตอบว่าไม่มีปัญหา จงมองเห็นตัวเองได้งานทำ และงานใหม่นี้ไม่ใช่แค่มีงานทำ แต่ยังมีตำแหน่งที่ดีด้วย พี่น้องที่รัก โดยพระเจ้าไม่มีอะไรเป็นปัญหา เพราะไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระองค์
โดยพระเจ้าปัญหาของคุณไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพระองค์ เพราะไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระองค์ ลูกขอพึ่งพาพระองค์ในทุกปัญหาในชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน